คนที่ใช่ แต่ยังไม่ถึงเวลา ต้องอดใจรอนะ
คุณพ่อกับแม่ ที่เลี้ยงลูกชายคนนี้มา ที่ทำให้ลูกชายคนนี้เกิดมา แล้วเลี้ยงถนอมอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต ทำให้ลูกชายคนนี้ ได้เป็นคนดีของสังคมและเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ รักพ่อรักแม่นะครับ ขอบคุณปายครับ เพราะว่า นุกมาอยู่ในค่ายหนึ่งปีเต็ม นุกไม่มีอะไรเลย กินอดอดอยากๆแล้วก็กระแสใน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 การเป็นนักร้อง ติดลบด้วยพี่จนกระทั่งได้มาเจอกับคู่บุญคนนี้นะครับได้มาเจอกับปาย ปายเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่มาเติมเต็มในชีวิตนุก น้องเอ่อน้องนุกทุกครั้งเขาจะขอบคุณ FC คือไม่ขอบคุณไม่ได้ครับจริงๆครับต้องต้องขอบคุณเพราะว่า ชีวิตนุกเนี่ย มันจะไม่มีความความสุขเลย ถ้าไม่มี FC แล้วก็ปายแล้วก็ทุกๆคนพี่สิงห์พี่ออนเข้ามา มันทำให้ ถ้าเรารู้ว่าการสู่การอดทนบ่ถบ่ท้อถอยจริงๆมันสวยงามเสมอผมรักพวกคุณนะครับ รักจริงๆรักจริงๆรักมากๆเลย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะ น้องนุกธนดล
Happy birthday นะคะพี่นุก
Happy birthday นะครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่นุกนะคะ
Happy birthday
สนุกเกอร์
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะนุกเกอร์
ยี่สิบห้า ปีนี้ขอให้ พี่นุ๊กมีความสุขมาก
ๆ มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้นุกมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขแบบนี้ไปนานๆนะคะ
พี่แคทก็ขอให้นุกมีความสุขมากๆนะคะ
ก็ขอให้นุกมีความสุขมากๆ มีความสุขในทุกๆเรื่องเลยนะ
ขอให้นุกเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สำคัญอย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอให้ทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มและความสุขนะคะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮงๆดังๆขึ้นไปเป็นที่รักของ FC นะ
ขอให้มีคนรักคนชื่นชอบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
ให้สมหวังดังพรกับที่แฟนคลับทุกคนอวยพรให้ในปีนี้นะคะ
รักษาคุณงามความดี ความน่ารัก ความสม่ำเสมอ ต้นเสมอปลาย ความเป็นเอกลักษณ์ตัวตนของนุก
พี่เชื่อว่าความกตัญญูจะนำพาให้น้องนุกนะคะ เจอแต่ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้ความรักลายล้อมและโอบกอดคุณเอาไว้
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และที่สำคัญในเรื่องความรัก
เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
มีคนข้างกายดีๆอย่างปายแบบนี้อยู่เรื่อยๆกันไปจนแก่เลย
พี่นุ๊กเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่รักครอบครัว
ส่วนที่พี่ประทับใจที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของที่อยู่บนหัวน้องๆทั้งสองคนแท้ๆนั่นก็คือมงกุฎนั่นเองค่ะ มันเป็นของชิ้นแรกค่ะที่พี่ได้ซื้อให้น้องๆนะคะ แล้วน้องๆก็ทำให้พี่ประทับใจมาก เพราะตอนที่พี่เอาไปยื่นให้เนี่ย น้องๆหยิบมันใส่หัวเลยทันที มันทำให้พี่รู้เลยค่ะ ว่าน้องๆใส่ใจและให้ความสำคัญกับของที่ FC ให้ทุกชิ้นจริง ๆนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นราคาถูกหรือว่าราคาแพง
เชื่อว่าจากก้าวแรกของพี่นุ๊กมีคนรักพี่นุ๊กเพิ่มขึ้นมากๆทุกๆปี แล้วปีนี้ก็คงจะเป็นปีที่พิเศษแล้วก็พิเศษมากๆที่จะมีคนรักพี่นุ๊กมากขนาดนี้
ไม่ผิดหวังเลยที่เลือกให้มารู้จักพี่นุ๊ก
แต่ได้มาเบิงนกเกิดมาติดตามนกเกิดกับน้องปายนี่แม่มีความสุขหลายหลายแต่ละมือเอามีแต่รอยยิ้ม
แล้วเราก็มีความสุขมากๆด้วยเวลาคุณยิ้ม
รอยยิ้มของคุณอะเป็นกำลังใจให้เราได้เยอะเลย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นรอยยิ้ม
ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข สร้างพลังบวกให้ในทุกๆวันนะคะ
ขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มนะคะ
ขอบคุณที่มาเติมกำลังใจให้ในทุกๆเมื่อ
พี่เป็นเหมือนกำลังใจของหนู เวลาหนูเหนื่อยหนูท้อ
แค่เห็นน้องๆใน TikTok พี่ก็มีความสุขมากแล้ว
รักแล้วก็คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงสนุกเกอร์เสมอนะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่นุ๊กนะคะที่เข้ามาสร้างรอยยิ้มและเป็นพลังบวกให้กับ FC ทุกๆคนเลยนะคะ
ได้รู้จักพี่นุกมาหนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ หนูยิ้มได้ หนูหัวเราะได้
อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองเยอะๆนะคะ
วันไหนที่คุณเหนื่อยคุณท้อ มองกลับมาตรงนี้นะเพราะว่ายังมีพวกเราเป็นกำลังใจให้ตลอดตลอดเลยนะ ความลับของพวกพี่จะโอบล้อมหนูไว้เสมอนะครับ
ขอให้สู้ๆกับทุกอย่างก็จะคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะ
นักมันก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่นุ๊กเสมอนะคะ
เราจะติดตามพี่นุ๊กแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ยี่สิบห้าแล้วห้ามเครียดยิ้มเยอะๆ
ขอบคุณพี่นุ๊กที่เข้ามาสร้างรอยยิ้มแจกโมเมนต์นะคะ
ขอบคุณที่เกิดมาเป็นความสุขของพี่และของใครอีกหลายๆคน
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มให้พี่
อยู่เป็นความสุขรอยยิ้มให้พวกเราเป็นนานๆนะ
ยินดีกับทุกความสำเร็จในชีวิตคุณ
เราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันแต่เราก็ได้เห็นกันในโซเชียลซึ่งในแต่ละวันเรามีความสุขมากยินดีนะที่ได้เจอกันและยินดีที่ได้รู้จัก
อยู่เป็นรอยยิ้มแบบนี้ให้ เอฟ ซี นานๆเลยนะคะ
หนูเป็นเมนพี่ปายแต่ว่าชอบนอกใจมาหาพี่นุกอยู่เรื่อยเลย
ความน่ารักของเกอร์นะคะจะพาเกอร์ไปสู่ความสำเร็จแน่นอน
หนูจะคอยติดตามคอย support พี่แบบนี้ไปตลอดเลย
ขอให้นุกมั่นใจได้เลยว่าพี่จะอยู่ข้างๆเสมอ
และเป็นกำลังใจให้นุกกับปายตลอดไปเลย
แล้วก็จะอยู่ support แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนานๆเลยนะ
พี่ๆก็จะรักและ support น้องแบบนี้ตลอดไปเหมือนกัน
Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ที่รักและพิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ทุกครั้งที่ฉันลืมตาแล้วเจอหน้าเธอมันคงมีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป
พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน